อืม
สวัสดีจ้าพี่น้อง กับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศ ลมเย็นวีวี แดดออกอยู่พี่น้อง มาเมืองเมนู คุณยายลงมือครัว ลงมือเฮ็ดครัวเองเลยพี่น้อง นี่มามา
กะปีปองอยู่นี่ไปใส่นะ
หืม
หึ
จังว่าเด้อบาน อยู่ในหันละ ยายเราตำอหย่างเกาะ ตำเมียงเด้อนะ
ตำเมียงข่า
ตำเมียงข่าพี่น้อง
ตำเมียงข่าเมียงกล้วยใส่กัน
เนี่ยเทั้งข่าเทั้งกล้วย เทั้งบักย่ม ข่าตะไคร้ กล้วยบักย่ม เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงรสชาติ
ตำมันแหลกก่อน
แต่ยายเราตำไป กลับมาเบิ่งเมนูนี้เห็ดที่น้องบีกับแม่ไปเก็บมาแล้ว แกงแล้วได้พี่น้องแกงคือเฮาเอาเข้าตู้เย็นโอ้ยน้องบีบ่ได้เอาทัพพี่ นี่ พอแกงเสร็จแล้วเฮาแกงร้อนๆแม่นบ่ล่ะเฮาก็เอาเตาไว้ให้มันเย็นแล้วก็ตักใส่ถุงกรอกเข้าตู้เย็นเลยพี่น้องคันถ้าแม่นว่านึ่งนึ่งเข้าตู้เย็นจั่งซี้ก็ได้แต่ว่าน้องบีแกงแล้วก็คือเอาเข้าตู้เย็นยามเราอยากเรายังมาอุ่นเอา อัดซองแข็งไหม อัดซองแข็งถนอมอาหารได้โดน นี่ ยามอยากเราก็มาอุ่นกินเลย เพราะว่าเราปรุงแล้วเรียบร้อย อันนี้น้องบีก็ปรุงแล้วแช่ซองฟรีซไว้ คันเราบ่แช่ไว้มันจะเสียมันสินานอันนี้เพราะว่ามันเราเก็บมาทุกมื้อทุกมื้อเนาะมื้อละตามื้อละตาเราก็มาแกงไว้เลย กับคันเราอยากป่นก็ต้มใส่น้ำปลาแดกไว้พี่น้องอันใดเราสิป่น ต้มเป็นน้ำปลาแดกเดี๋ยวน้องบีสิพาไปเบิ่งที่น้องบีเก็บเข้าตู้เย็น นะ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่เราอัดช่องแข็งไว้จั่งซี้เลยพี่น้อง ถนอมอาหารเด้ นี่อันนี้ได้อยู่ ห้าห้าถุงเพราะว่าอีกถุงหนึ่งน้องบีเอาออกไปแกงแล้วนี่ คันคันทาแม่นว่าเราบ่อยาก แกงคันเราอยากป่นเราก็เวลาเราเอามาใหม่ๆล้างออกดีๆซะก่อนเพราะว่ามันอยู่นำดินทรายมันสิหัดนะนะพี่น้องล้างให้ดีแล้วก็ต้มใส่น้ำปลาแดกต้มใส่กับบักพริกดิบใส่กันเลยแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วก็อัดซองแข็งไว้สมมุติเราบ่ทันได้กินเด้ อัดซองแข็งไว้คันเราต้มแล้วเราจะกินเราก็ป่นได้เลยเนาะนี่ล่ะเป็นวิธีถนอมอาหารของน้องบีแบบนี้เนาะคันเวลาเราจะเอาเข้า แบบว่าเก็บมาแล้วเอาเข้าตู้เย็นเลย ก็มันสิบ่บ่แซ่บแหมพี่น้องมันก็มันสิบ่ได้รสชาติหวานแบบ แบบเห็ดใหม่ๆสดๆน่ะนะ นี่เราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ก็เอาเข้าซองแข็งไว้เนาะ ไป เดี๋ยวไปมึงยายเรา ปรุงรสชาติ ตำข่าพูนซ้อน โอ้โห ใส่น้ำตาลเยอะจังเลย น้ำตาลแล้วก็บักนาว กะปิลงไปพี่น้องหืม โอ้ น้ำลายแต่เอาลืมหม้อลืมหม้อเนี่ยแกงเห็ดที่เฮาอุ่นแล้วเดี๋ยวน้องบีจะเทใส่ถ้วย มามึงย่าแล้วตำ บุ้ยน้ำตาลผงนัว ใส่ลงไปตามความแซ่บเล่าล่ะพี่น้องน้ำปลาร้า น้ำปลาแดกต้มปลาแดกขวด
แซ่บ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 
แซ่บๆ อันนั้นซอสหอยอย่าใส่เด้อ เนี่ยอืม ตำเมียง สูตรสูตรผู้เฒ่าพี่น้องสูตรโบราณเด้นี่ ตำเมียงสูตรโบราณของแท้ โอ้ยกระเด็นเด้อ ระวังตาไผตามันเด้อพี่น้อง อุ้ยหอมมากเลย โอ้น้ำลายแตก ฟังแต่เสียงน้ำแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
โอ้ยอยากให้อีหลาก็มากินเด้ที่ไอ้ไม้
บ่ทันเขามาแต่หน้าอยู่ อืม พอดีเฮาเฮ็ดธุระธุรังอยู่หน้าพี่น้องเลยฮ้องแต่เขามา เนาะ เฮ็ดธุระอิหยังแล้วก็เขามาพอดี เรื่องนั่นเรื่องนี้นี่ละเนาะ นะ ตำ โอ้ยน้ำลายแตก เป็นได ขาดยัง
บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดเออพอแล้วเจ้าของสิกินบ่ได้
แซ่บ
แซ่บมากพี่น้อง อืม
ซิมมึงดูล่ะ
ใส่ใส่มือเลย อืม
อร่อยจังเลย
สุดยอด บ่ได้เดาบ่ได้ย่องพร้อมพี่น้องแซ่บอีหลี อืม เมืองโลดเดี๋ยวสิว่าย่องเอาบ่แซ่บบังไดผงชูรสหมดปุกหนึ่ง
<laughs>
ลองว่าบ่แซ่บบังแหน่
บ่แซ่บจังได
อืมผงชูรสหมดหลายก็ดอกไผว่าบ่แซ่บป่วยท่อนแล้ว
ใส่หลายก็แซ่บหลายล่ะเว้ย
แม่น ได้ยินบ่ยายเราบอกฟังไว้เด้อขออภัยเด้อพี่น้องผู้ใดที่บ่กินผงชูรส <laughs> เฮาเว้าหยอกซื่อๆเด้อ เว้าหยอกกันซื่อๆอย่าถือสมถือสาเด้อพี่น้อง ตำเมียงข่า
เมียงข่าเมียงกล้วย
สูตรคุณยาย ตำเมียงตำเมียง
บ่ได้ใส่แต่บะเขือบ่มีบะเขือ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปต่างๆของเฮา มื้อนี้เฮาได้ตำเมียงข่ามาสู่กิน แซ่บๆ แค่นั้นสีสัน อืม
อุ้ยแซ่บไป
น้ำลายแตก สูตรคุณยายเอง เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนเนาะ กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง